มันภัยแล้งเหรอครับท่านผอ.ครับ
คือ
งงไปหมดแล้วครับ
สภาพพื้นที่ของอุบลและภาคอีสานเนี่ย
ฮะ
ถ้าฝนหยุดตกก็คือน้ำจากลำห้วยสายสั้นๆก็จะไหลลงแม่น้ำสายใหญ่หมด
ครับ
พื้นที่ก็ประสบปัญหาภัยแล้งเพราะดินจะเป็นดินทรายแล้วก็ชั้นดินตื้น
ครับ ครับ
ข้างใต้ก็เป็นหิน
อืม
ค่ะ
ก็ทำให้ สามารถไม่อุ้มน้ำเก็บน้ำได้น้อย
ครับ
แล้วก็ลำห้วยสาขาต่างๆเนี่ยบริเวณนี้ก็มีความลาดชันค่อนข้างสูง
ฮะ ครับ
เมื่อฝนหยุดตกก็น้ำไหลลงสู่ ลำน้ำมูลอย่างรวดเร็วก็ทำให้น้ำในลำน้ำสาขาสั้นๆเนี่ยแห้งครับ
ฮะ ครับ
อืม
ถ้างั้นผมจะถามว่าเอาดูปริมาณน้ำเช้านี้เลยนะครับเช้าที่เราออกอากาศสดอยู่ในขณะนี้นะฮะถ้าใครรีรันก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งเราสดตอนนี้นะครับในเช้าวันที่6นะครับ
ค่ะ
วันเสาร์ที่6 พฤศจิกายนตอนนี้
ค่ะ
8:21 น.เมื่อเช้าดูปริมาณน้ำเป็นยังไงบ้างครับท่านฮะ
ก็
มาดูตามจุดต่างๆเลยดีไหมฮะ น้ำที่ราศีสไลนะครับซึ่งจะไหลลงมาที่อุบลราชธานีของเรานะครับน้ำที่ราศีสไลนะฮะตอนนี้เป็นยังไงครับท่านครับราศีสไลเห็นว่าค่อนข้างหนัก
ครับ ขออนุญาตครับ ที่ราศีสไลก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ
ครับ
เพิ่มขึ้นเล็กน้อย นะ
อืม
แต่พอมาถึงอุบล
ตอนนี้อยู่ที่ ครับ
ที่อุบลก็ลดลง2เซนติเมตรนะ
อุบลลดลง2เซนจากเมื่อวานนะครับราศีสไลเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
ครับ ก็บริเวณแถว
จากเมื่อวาน
มหาชนะชัยก็ค่อนข้างจะทรงตัว
อืม
มหาชนะชัยคือแม่น้ำชีที่จะมาไหลรวมกับเรานี่นะฮะ
ชีครับ ครับ
ทรงตัว
ครับ ครับ
ดูอย่างนี้แล้วน้ำจากราศีสไลนี่ตกลงจะมาถึงเราเมื่อไหร่ฮะ
ที่จริง ยอดน้ำก็มาถึงบ้านเราตั้งแต่วันที่2แล้ว
อ้าวเหรอฮะแล้วทำไมไม่เพิ่มขึ้น
แต่ว่ามันมี อีกส่วนหนึ่งที่มันเข้ามา ในส่วนที่ไม่เพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าน้ำด้านท้ายเมืองคือจากลำโดมใหญ่
ฮะท่านลองชี้ดิฮะ
และลำเซบกเนี่ย
ฮะขอโทษฮะชี้นะฮะ
คือด้าน
คือน้ำไหลลงมาจากราศีฮะ
บริเวณลำโดมใหญ่ใช่ไหม
ฮะ
ค่ะ
บริเวณนี้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ลำเซบก
ครับ
ใช่ไหมที่อยู่ท้ายเมือง
ฮะ
ปริมาณน้ำส่วนนี้ น้อยลงมากมันก็ทำให้ ระดับแล้วก็ ระดับน้ำตั้งแต่ ปากมูลเนี่ย จนจดแม่น้ำโขงเนี่ยลดลงมาเรื่อยๆที่แม่น้ำโขงที่เขื่อนปากมูลเนี่ยน้ำลดลงไป1.50
ครับ
เมตร
ครับ
ใช่ไหม
อ้อ
ที่แก่งสะพือก็ลดลงไปประมาณ 40%
ค่ะอื
นะ
ม
นั่นก็ฮะ
ที่อุบลนี้ก็ลดลงไปประมาณ เกือบ50
แสดงว่ามันมาถึงแล้วแต่มันไปเร็วใช่ไหมครับ
เซนติเมตรแล้ว ครับน้ำด้านท้ายไปเร็วครับ
อ๋อ
อ๋อครับครับท่านครับเอาเดี๋ยวเชิญนั่งครับท่านครับ
ครับ
คราวนี้คนก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่ามันจะท่วมเท่ากับปี21ไหมเท่ากับปี45ไหม นะครับอย่างปี21เนี่ยมันก็ประมาณ 117.76 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางใช่ไหมครับ
ครับ
ความก้อนน้ำของมันประมาณ 9,000 กว่าคิวบิกเมตรนะครับปี 45 ก็อยู่ที่ 115.77 ใช่ไหมครับ
ครับถูกครับ
ค่ะ
ประมาณ 6,000 กว่าคิวบิกเมตรปี 45 ปีนี้จะมีโอกาสเท่าปี
ครับ
45 ก่อนไหมครับหรือจะเท่ากับปี 21 เลยไหมครับ
ไม่มีทางครับเพราะว่า
มีเหตุผลอะไรฮะ
หนึ่ง หมดฝนแล้วนะ
หมดฝนแล้ว
น้ำในลำห้วยสาขาต่างๆก็ไหลลงมาเกือบหมดแล้ว
อืม
น้ำที่มาจากสายหลักตอนนี้ก็มีแค่ แม่น้ำชีกับแม่น้ำมูลตอนบนที่ไหลลงมา
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือจากราศีสไล
ครับ
แล้วก็น้ำจากมหาชนะชัย
ครับ
เขื่องในที่ไหลลงมาถึงจังหวัดอุบลราชธานี
ฮะ ฮะ
ปริมาณน้ำส่วนที่เข้ามาเนี่ยกับปริมาณน้ำที่ไหลออกไปจากจังหวัดอุบลเนี่ย
ครับ อืม
ช่วงนี้ก็คือใกล้เคียงกัน แต่ว่าปริมาณน้ำที่ไหลออกเนี่ยจะมากกว่านิดหน่อย ก็คือทำให้
อ๋อ
คือน้ำในส่วนนี้มาทำให้ระดับน้ำที่จังหวัดอุบลเนี่ย
ครับ
ทรงตัวแล้วก็ลดลงอย่างช้าๆเท่านั้น มีผลเท่านั้นครับ
ทรงตัวและลดลงอย่างช้าๆจะประเภทว่าล้นเพิ่มไปเป็นท่วมนั่นเลยคงไม่มี
ครับ ประเมินแล้วเนี่ยจะสูงสุดจากวันนี้ได้เนี่ยก็ไม่น่าเกิน5เซนหรือ10เซนจากวันนี้นะ
ฮะ
อืม
จากวันนี้ก็คือจากวันนี้ที่มันลดลงมาแล้วเนี่ย
ครับ เพิ่มอย่างดีก็5อยากให้อย่างเก่งเลย5เซนสูงสุดแล้วนะฮะ
ครับ
ไม่มีมากกว่านี้แล้วถ้าฝนไม่ตกลงมา
ไม่ มีมากกว่านี้แล้ว
ครับ
อืม
ครั้งก่อนนี่นะฮะคุณสาทิตเนี่ยชวนผมคำนวณ โดยบอกว่าเอาตรงราศีสไลนะปริมาณน้ำที่ราศีสไลมาบวกกับปริมาณน้ำชีที่มันจะมาเข้าอุบล
ครับ
ถูกไหมฮะ
อันนั้นที่สตึกสตึกตอนนั้นหัวน้ำอยู่ที่สตึกครับสูงสุด
แล้ว อ๋อที่สตึกนะฮะหัวน้ำที่สตึกเอาสมมุติว่าราศีสไลนี่นะฮะตอนนี้อยู่ที่พันถ้ากล้องจับตรงตัวเลขนะครับ
นะครับเอาคิวสูงสุด
1,450 ถูกไหมฮะ
ครับ
1,450 ถ้ามาบวกเอาคุณจูนบวกหน่อยฮะคนคำนวณเก่งหรือเปล่าฮะ 1,450 แล้วดูแม่น้ำชีที่มันจะมาเข้ามาอุบลอยู่ที่ 935 นะครับประมาณนะฮะเอาบวกกันได้เท่าไหร่ครับ
135ครับ
ครับ2,000 2,300
ประมาณ 2,300ค่ะ
ครับ
2,300 ผมสงสัยว่าทำไมไม่เอาตัวของอุบลที่มีก้อนน้ำอยู่ 2,000 กว่านี่รวมอยู่ด้วยล่ะครับ
น้ำจากจังหวัดอุบลก็ไปก่อนนะน้ำส่วนนี้ก็ไหลไปก่อน
น้ำนี้มันก็จะไหลลงไป
ครับ
น้ำนี้ก็จะเข้ามาแทนเรื่อยๆ
ครับ
2,000 เท่าไหร่นะ
2003
2,300ค่ะ
2,300อันนี้ตัวเลขกลมๆนะ
2,300 ขณะที่น้ำท่วมปี 45 เนี่ย
ครับ
ค่ะ
6,200 มันไม่มีทางเท่าปี 45 เลยดูจากก้อนน้ำตอนนี้
ไม่มีทางครับ
เอ้าสมมุติต่อให้น้ำไม่ไหลเลยสมมุตินะ บวกอีก 2,000 กว่าเป็นเท่าไหร่บวกอีก 2,000 เป็น
บวกอีกสองก็4,000
4,000
4,000 ก็ยังไม่เท่าปี 45 อยู่ดีสมมุติว่ามันไม่ไหลไปไหนเลยถูกไหมฮะ
4,300 ค่ะ
แล้วใครจะไปอุดก๊อกไว้
<laughs> งั้นท่านผอยังคงฟันธงเหมือนครั้งก่อนว่ามันไม่มีท่วมหนักอยู่แล้ว
ครับ
ฮะ
ครับผมยืนยันตั้งแต่ต้นแล้วว่าระดับน้ำที่จังหวัดอุบลเนี่ยไม่เกิน 112.50 เมตรรทกครับ
อืม อืม
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิม
ยังยืนยันเหมือนเดิมนะฮะ112นี่ก็ยังต่ำกว่า45นิดหน่อยนะฮะ
ต่ำกว่า3 เมตรกว่าครับ
ต่ำกว่า3เมตรกว่า
ครับ
นะครับ
อืม
คราวนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเราอาจจะต้องมาคุยข้อมูลของทางกิสด้านะครับที่เห็นว่ามันจะหนักนี่มันเป็นยังไงแล้วค่อยมาวิเคราะห์กันต่อนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับงั้นมาที่อาจารย์แล้วครับอาจารย์ไปทำงานวิจัยของม.อุบลมา
อืมครับ
นะฮะที่ผ่านมาลองมาสรุปให้ฟังสิครับว่าได้อะไรมาบ้างครับ
อืมครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับในส่วนของวิชาการเนี่ย เอาอดีตนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับย้อนหลังหน่อยในปี21ที่บอกว่าท่วมหนักๆเนี่ย
ครับ
ทุ่งศรีเมืองโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นี่เสร็จหมดเลย
ครับ
ใช่ไหมครับที่บอ
ค่ะ
ครับ
กว่าแล้วปีนี้ ในหลวงท่านก็ทรงเป็นห่วงโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์เป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็เกิดคำถามอย่างเงี้ยมากมายเลยรับโทรศัพท์แทบทุกวันเหมือนกัน
อืม
อ๋อ
<laughs> เพื่อนฝูงหรือใครก็โทรถามว่าตกลงท่วมขนาดนั้นไหมยังไงสรรพสิทธิ์เราเริ่มกระสอบทรายแล้ว
อืม
ฮะ
ค่ะ
นะครับก็จากข้อมูลเมื่อกี้ครับปี21ที่ ระดับน้ำอยู่ที่ 117.77 ประมาณนั้นใช่ไหมครับคิวก็ประมาณ 9,000 นะ
อืม ครับ ครับ ครับ
อืม
ครับคราวนี้อย่างปี45เนี่ยบอกว่าเบาลงมาหน่อย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ฮะ
ฝั่งวารินนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเกือบไปถึงสมัยก่อนก็มีรสพ
อืมใช่ฮะ
ใช่ไหมครับแถวนั้นหมดโดนหมด
เราต้องนั่งเรือข้ามฟากกันอืม
อย่าง ใช่ปี 21นี่นั่งเรือข้ามเลย
ครับ
อย่างปี45เนี่ย ปี45นี้ระดับอยู่ที่ 115.77 นะครับ ตรงถนนแถวหน้าวนวัสดุ
ครับ
ค่ะ
อันนั้นผมว่าประมาณสัก115ระดับถนนนะครับ
ครับ
อืม
เหนือระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ
ครับ
ตรงแถวหญิงลาบเป็ดข้างล่างเนี่ยประมาณ112เอา
อ่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยจะเห็นภาพกันนะครับ
ฮะ
จะเห็นภาพกัน คราวนี้อย่างปี45นี้ 115.77 เนี่ย
ครับ
นะครับอันนั้นถือว่าหนักแล้วเราต้องนั่งรถใหญ่ข้ามมานะครับปีนั้นก็ได้ออกรายการกันอีก
ครับ
นะครับ ถือว่าอย่างปี45เนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างนั้นเพราะว่าฝนจากต้นน้ำมันมาเยอะ
ครับ
การคาดการณ์ของเรามันผิดพลาดนะครับเขื่อนหรือฝายทุกตัวที่อยู่ในน้ำมูลและน้ำชีเนี่ยก็ปล่อยลงมาหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ปล่อยมาพร้อมกัน
อืม
แล้วน้ำทั้งชีทั้งมูลมาถึงอุบลพร้อมๆกัน
อืม
มาบวกกัน
อืม
ครับ
นะครับมันเลยทำให้
อืม
แล้วปีนี้เขื่อนไม่ได้ปล่อยน้ำเลยครับปีนี้
ปีนี้ก็ปล่อยแต่ว่าฝนที่ข้างบนต้นน้ำเนี่ยค่อนข้างเป็นปกติใช่
อืม มันไม่ได้เท่าปี 45
ค่ะ
มันไม่ได้เยอะเท่าปี 45
ใช่ค่อนข้างจะปกติแล้ว
ตรงนั้นก็คือมีทั้งฝนตกหนักเขื่อนก็ปล่อยน้ำ
ครับการจัดการการควบคุมน้ำเนี่ยยังไม่ดีพอผม
น้ำก็มาพร้อมกัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
โขงก็หนุน
ใช่ครับเพราะว่าเขื่อนนี่เก็บไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะแตกเดี๋ยวจะพัง
เออ ครับ
นะครับ
ค่ะ
แต่ปีนี้ปัจจัยต่างๆนั้นไม่มีหมดเลย
คราวนี้อย่างมาปีนี้ผมไปดูข้อมูลต้องเรียนว่าอย่าง ตอนนี้ผมไปดูที่ อย่างอุบลรัตน์นี่น้ำเยอะ ปล่อยมาหมด
ครับ
ครับ